สวัสดีครับสวัสดีวันที่ยี่สิบแปดมกราคมหกหกแล้วครับพี่น้อง วันนี้ผมมาเปิดข้วยหนาคอกนะครับ แม่ลูกนะครับ นี่แหละครับลูกครับเดี๋ยวจะไปถามมันนะครับว่า แม่นี่เป็นลูกตัวใดผสมตัวใดนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ เบิ่งลูกสาววงกันครับจึงไปถามมันนะครับเนาะ โอ้งามเด้อพี่น้องตัวนี้ครับแม่ใหญ่อีหลีครับพี่น้อง ครับบัดนี้ ถามนะครับบัดนี้ ควายแม่นี่สูงเท่าไหร่เนาะครับ
สูงร้อยสามสิบเก้าจ้า
สูงร้อยสามสิบเก้านะครับผสมกับพอใดเนาะครับ
บิ๊กบุรีรัมย์จ้า
ผสมกับบิ๊กบุรีรัมย์ผ่านรอบไปครับนี่ครับ
ได้เดือนหนึ่งจ้า
ได้เดือนหนึ่งแล้วครับพี่น้องโอ้งามครับตัวนี้อ่างใหญ่เข่าข้อดีนะครับหลังปลาบูข้อปลาเข็งเด้อพี่น้องนี่แหละครับอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับพี่น้อง ลูกสาวพอใดเนาะครับนี่ครับ
สาวบิ๊กเบิร์ดจ้าที่เดือนจ้า
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดสิบเอ็ดเดือนแม่สูงร้อยสามสิบเก้าบวกนะครับพี่น้องโอ้ตากระแต้มแก้มกระจำนะครับพี่น้องควายหูเด้อพี่น้องมึงนะครับ ผู้หญิงกระจับได้เหมาะกับสายพัฒนาแน่นอนครับ บ่ต้องวายานว่าควายสิส้นนะครับเบิ่งผู้หญิงกระจับได้ครับนี่ครับงามนะครับตัวจริงครับ ควายอยู่ไสนอครับนี่ครับ
บ้านน้องบอลจ้าบ้านน้องบอลละเอียดค่ะ
ควายอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่นะครับควายครับตัวจริงอ่างเด้อพี่น้องสายอ่างเด้อพี่น้องเป็นสายเพชรอุดรนะครับนี่นะครับ เงาหางนี่โอ้หางไงเด้อครับพี่น้องหางสีลากดินเลยครับพี่น้อง นี่นะครับลูกครับ เปิดไว้เท่าไหร่เนาะครับวันนี้ครับ นี่นะครับมาถามราคาผมนะครับว่าเปิดเท่าไหร่นะครับพี่น้อง เปิดไว้เท่าไหร่เนาะครับแม่ลูกครับ
แสนสองหมื่นห้าพันจ้า
แสนสองหมื่นห้าพันต่อรองได้เนาะครับเนาะนี่แหละครับสนจิตสนใจโทรสอบถามเลยนะครับศูนย์ แปด สาม สอง ห้า เก้า สาม สาม สอง เจ็ดนะครับพี่น้องโอ้งามครับนี่ครับลูกก็งามนะครับ ลูกนี่มีอัตลักษณ์ควายไทยมาชัดเจนนะครับเขาเปิดกว้างสวยนะครับเล็บหน้าเล็บหลังสวยนะครับมีถุงเท้าสี่ขากำไลสี่ขาเด้อพี่น้องลูกครับ เงาหางลูกนี่ผมว่าเป็นบักสมโอมันหน่อยนะครับนี่ครับ บักพร้าวไงนะครับนี่ครับ นี่แหละครับดากบักสมโอตัดเด้อพี่น้องโอ้ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับมึงดากลูกกับดากแม่นะครับพี่น้องทอกันเลยครับ ลูกนี่น่าจะสูงร้อยห้าสิบนอนครับเพราะว่าแม่ก็สูงร้อยสามสิบเก้าแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับกล้วยครับ เล็บหน้าเล็บหลังสวยนะครับ สะท้อนแสงจังน้อยเด้อพี่น้องนี่นะครับเบิ่งบางตาแม่ครับ โอ้พี่น้องเบิ่งบางตาได้แม่นะครับยี่สิบกิโลเลยเห็นนะครับบางตาครับ ปักเผาไงเด้อพี่น้องเขาไก่ว่าไดมันสิโดนสิโปรตีนครับปากหนาซ้ายไงบ่ต้องซื้อเครื่องตัดหญ้าครับเอากล้วยตัวนี้ไปตัดหญ้าแทนเลยครับนี่ครับ งามครับตัวนี้ครับเปิดไว้ที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับพี่น้อง งามอีหลีครับตัวนี้ครับ สนจิตสนใจโทรสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด สาม สอง ห้า เก้า สาม สาม สอง เจ็ดครับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ ช่องกอบควายงามร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องพ่อได้เป็นกำลังใจหากล้วยงามๆมาลงให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านี่นะครับโอ้งามพี่น้องมึงนี่ครับ ลูกก็งามเด้อครับพี่น้อง แม่ก็ งามครับพ้นจุงก็สวยนะครับ ควายหูเด้อพี่น้องควายหูหูครับเบิ่งนี่ครับเป็นตาเอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่บายได้เบิดเด้อครับพี่น้องเพราะว่ากล้วยตัวนี้หูครับ ลูกแข็งงามครับบางในลูกยืนเจนเจนเลยครับพี่น้อง ขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยเด้อครับลูกไว้นอนน้ำกับขนแดงก็หนูผุกจังน้อยครับนี่ครับ แต่ว่าลูกงามครับพี่น้อง เข่าข้อดีครับโอ้โหเนี่ยครับกล้วยครับ ไผกำลังหากล้วยไปพัฒนาสายพันธุ์เนาะพี่น้อง เพิ่นเปิดไว้ที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทเนาะครับ สนจิตสนใจโทษต่อรองได้นะครับ กล้วยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมันนะครับ งามดีครับ ฝากกดติดตามช่องกอบกล้วยงามร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้อง สีหากล้วยงามๆมาฝากพี่ฝากน้องที่เก่าแล้วครับนี่นะครับ งามดีครับเบิ่งเหลี่ยมตัวแม่นะครับยืนขาเหยียดตรงดีนะครับพี่น้องแข้งขาใหญ่บักเผาใหญ่ครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับพี่น้อง ลูกหีดนมมีเด้อพี่น้อง เบิ่งบางตานะครับเขาขั้นซ้อนสวยนะครับ หลังปลาบูข้อปลาเข็งนี่นะครับ ลูกแข้งงามครับพี่น้องโอ้มันนี่ครับสุดยอดเลยครับ เบิ่งตัวที่สองต่อไปนะครับ
เก่า
ครับมาเบิ่งตัวที่สองของเพิ่นนะครับเป็นแม่สาวนะครับเพิ่นว่านะครับ สวยครับตัวนี้ยาวปานรถไฟเด้อพี่น้องโอ้ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนอีหลีครับพี่น้องยาวปานรถไฟครับถ่ายบักสมโอตัดเด้อพี่น้อง งามอีหลีครับตัวนี้ครับโอ้แข้งขายืดตรงดีครับให้แม่นตะกี้เลี้ยงดีๆก็เดินสายประกวดได้เด้อพี่น้องตัวนี้ครับ เพราะว่า ฟันแท้หนึ่งคูนะครับพี่น้อง บัดนี้มาถามประวัติเด้อครับควายตัวนี้ผสมพอไดน้อครับบัดนี้ครับ
ผสมเพชรลำโขงจ้า
ผสมเพชรลำโขงได้จักเดือนแล้วเนาะครับ
ในเดือนหนึ่งค่ะ
ได้เดือนหนึ่งความสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดจ้า
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบเนาะครับเนาะ
จ้า
บัดนี้ มาเบิ่งพี่น้องบัดนี้โอ้งามเปิดไว้ราคาได้ครับบางพี่น้องเพิ่นอยากสนใจนี่ครับ
เจ็ดสิบเก้าจ้า
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับสนจิตสนใจโทรสอบถามได้นะครับศูนย์แปดสาม สองห้าเก้า สามสามสองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อโอ้แม่นี่งามครับพี่น้องเอ้ยยาวอาลาดเลยครับ ยืนตรงทีรีเลยครับพี่น้องพูดนะครับงามบ่ครับพี่น้องหลังตรงเหยียดติงเหยียดตรงนะครับ โอ้ย หลังเหยียดตรงดีนะครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยครับโอ้งามอีหลีครับเบิ่งเนี่ย ยืนงามบ่พี่น้องเบิ่งนะครับเปิดไว้ที่เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สนจิตสนใจโทรสอบถามได้นะครับพี่น้อง นี่แหละครับกล้วยจุงกับพี่น้องคนเบิ่งแน่ครับ โอ้ยาวดีครับพี่น้องยาวปลารถไฟครับตัวนี้ครับสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกเด้อครับพี่น้องเป็นกล้วยสาวแขวฟันแท้หนึ่งคูนะครับ นี่แหละครับ โอ้นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งนี่ครับโอ้เมืองตาเด้อพี่น้องยี่สิบกิโลเด้อพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำหัวหมอท่องนะครับพี่น้องเขาขั้นซ้อนสวยน้ำหมวกเผาไงเด้อพี่น้องมึงนี่ครับ แข้งหนาแข้งขังหลังไงนะครับคุณครับ จุงเพิ่นย่างมึงแน่พุ่นครับเบิ่งตาแต้มเด้อพี่น้องโอ้ยี่สิบกิโลครับยาวปลารถไฟเด้อพี่น้องนี่ครับเพิ่นเปิดไว้ที่เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเนาะครับสนจิตสนใจโทรสอบถามได้นะครับศูนย์แปดสาม สองห้าเก้า สามสามสองเจ็ดนะครับมีเอกสารครบแล้วครับเนาะ เฮ้ยมีเอกสารครบแล้วครับพี่น้องไม่ต้องตกใจว่าคุ้ยสื่อไปว่ามีเอกสารเนาะครับ นี่แหละครับมีเอกสารครบด้วยครับ อ้าวปลารถไฟเด้อพี่น้องโอ้งามอีหลีครับตัวนี้ครับงามงามครับพี่น้อง งามบักงามเนี่ยครับ เอาไปพัฒนาสายพันธุ์เด้อครับพี่น้องโอ้งามครับ บ่ผิดหวังครับแม่นี่ครับเป็นควายสาวฟันแท้หนึ่งคูนะครับผสมกับเพชรลำโขงไว้เด้อพี่น้องได้หนึ่งเดือนเอาไปล่อตรวจทองเอานะครับ ตรวจทองแล้วควายตัวนี้อนาคตน่าจะถึงแสนกว่าแน่นอนครับว่าเปิดได้ไต่แสนเด้อพี่น้อง โอ้งามครับตัวนี้ควายก็หูนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องกอบควายงามร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้อง